สลานี่ครับ
ร้อยค่ะ
ปิดด้วยวลิศลาครับโอ้ก็จบเกมลงไปนะครับเป็น ชัยชนะของสุพีมทิพยชลบุรีเทคครับเป็นฝ่ายเอาชนะมหาวิทยาลัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel มาพบกันอีกครั้ง วันนี้จะพามาพบกับ นัดคู่ชิงชนะเลิศมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นการพบกันระหว่างสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นสตาร์ เรามาชมไฮไลท์วอลเลย์บอลคู่นี้ได้ณบัดนี้นะครับ
หนีบล็อกอะค่ะทางอรนงค์เนี่ยค่ะ แล้วทางณัฐิมาก็ขึ้นตรงแล้วนะคะ
คือเหมือนจะตีให้ทัดบล็อกด้วยครับแต่ก็ไม่ทัดไม่โดนครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งต่อศูนย์ครับสุพีมออกนำในเซตที่สามและยังคงนำอยู่สองต่อศูนย์เซตครับ โอ้ให้อภิญญาปฏิบัติท้องยอดครับโอ้ยนิ่มๆครับจังหวะนี้อภิญญา
อื ม ค่ะ เอาลูกนี้ต้องชื่นชม ความฉลาดของอภิญญาเลยค่ะเนี่ยค่ะ คือเห็นว่าหลังบล็อกเนี่ยว่างนะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหยอดแทนนะคะ
เสิร์ฟต่อครับณัฐิมา โอ้เสิร์ฟดีครับโอ
โอ้เสิร์ฟ้
ยเสิร์ฟเอสเลยครับณัฐิมากุบแก้ว
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีจริงค่ะณัฐิมา
ปฐาทิพย์ให้อภิญญาอีกทีติดบล็อกอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนมาข้างหน้ามากครับขอแก้ไปก่อน ล้นข้ามมายังเป็นโอกาสของกติกาแก้วพินครับโอ้ยหนักจริงครับจังหวะนี้โค้งหน้าของกติกาแก้วพิน
โอ้โห เนี่ยค่ะลูกนี้ยกโค้งมานะคะเลยค่ะแล้วตีฉีกทะลุบล็อก ของ แก้วกัลยาค่ะลงไปค่ะ
คือถอยไม่ไกลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
นครศรีมาคิมซีวีซีก็เป็นฝ่ายชนะมาตลอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็ยังคงไม่แน่ครับเกมยังไม่จบครับดูจังหวะนี้โอ
อืม้เนี่ย
ยติดบล็อกอีกทีนึงครับประภัสสรทองอุดมครับแต่คนที่เด่นมากๆวันนี้คือปลื้มจิตนี่แหละครับ
ทั้งบล็อกและตีเลยค่ะวันนี้ของปลื้มจิต
ครับ แล้วเดี่ยวๆหลายลูกแล้วนะครับที่ปลื้มจิตบล็อกได้ครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยจริงๆคนหนึ่งที่พลังเยอะเหมือนกันค่ะคนนี้
ดูไหลหลังปลื้มจิตครับโอ้ยจ่ายยังไงก็หายครับวันนี้
อือหือเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าโอ้โหทั้งบล็อกและบอลตีเนี่ย ยังไม่มีใครเอาอยู่จริงๆค่ะพี่เสือของเราวันนี้
เราจะหา เอ็ม วี พี วันนี้ถ้าเป็นฝั่งสุพีมชนะนี่ก็
ต้องต้องยกให้ค่ะใช่ค่ะ
ต้องยกให้แหละครับวันนี้ กับผู้เล่นที่วัยเกินสี่สิบแล้วด้วยนะครับปลื้มจิตต้องชื่นชมในการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองจริงครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูจังหวะนี้ครับ ได้ไหม ยังไม่เป็นคะแนนฟรีบอลมาก่อนครับได้โอกาสอีกทีครับขอนแก่นสตาร์บีซีหมุนมาข้างหลังเสาวภายังติดบล็อก ให้ใครแก้วกัลยาเคาะมาก่อนโอกาสของสุพีมบ้างปาริสลาอุ้ยเนี่ยครับมันหนีไม่ออกนะครับเจอเสาวภากับทางแก้วกัลยาครับ
อื ม เป็นโอกาสได้บล็อกบ้างแล้วล่ะค่ะทางขอนแก่นสตาร์วีซีนะคะ เป็นบล็อกของเสาวภากับแก้วกัลยาค่ะค่ะ
ปริศลาโอ้โหเสิร์ฟดีครับ
อืมเนี่ยค่ะ
โอ้โหเสิร์ฟยัดตัวบอลเร็วเลยนะครับ
ค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดของสุพีมวันนี้นะคะคือทำเกมเสิร์ฟได้ดีมากๆค่ะตั้งแต่เซตหนึ่งแล้วด้วยนะคะ
โอ้ปล่อยอาจจะออกนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้จะเป็นคนเสิร์ฟครับบริศลาศรีทาเลิศครับ เสิร์ฟมาบอลแรกเปิดไม่ค่อยดีครับให้ข้างหลังครับโอ้ยแต่ตีดีครับคนนี้
อืม น่าจะ
สุจินาภาสังครับต่อให้บล็อกไม่ฟาวก็เป็นกระสางติดบล็อกเอาเล่นต่อเลยครับเพิ่มจิต โอกาสของทางประภัสสรกองอุดม หางอยู่กติกานี่ครับ
อื มเนี่ยค่ะ
คือบอลพอยื้อนานๆแล้วความแข็งแรงกติกานี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะดูเลยค่ะรับเองด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นตีเองค่ะไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยเต็มร้อยด้วยนะคะคือถอยแค่เก้าสองเก้า
คือต้อง ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดต่อเก้า ดู อภิญญาปฏิบัติทองโอ้เนี่ยครับ
อืมน่าจะสี่บอลหรือเปล่าคะ
ไม่ต่างครับติดบล็อกกับสี่บอลก็เป็นคะแนนของสุพีมอยู่ดีครับจังหวะนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ดูจังหวะ โอกาสอีกทีครับไม่พลาดครับประภัสสรกองอุดม
อืม
เป็นอีกหนึ่งคะแนนที่สวยของเจ้าตัวครับ
ค่ะเปลี่ยนกลับมาเสิร์ฟได้อีกครั้งหนึ่งนะคะจากบอลตีหัวเสาของประภัสสรค่ะเนี่ยค่ะบิด ฉีกลงเกือบตำแหน่งสี่อะค่ะ
คือตอนนี้ก็คาดหวังผลแพ้ชนะคงลำบากครับแต่ต้องเน้นทำให้ผลงานดีที่สุดแหละครับผู้เล่นขอนแก่นสตาร์บีซีครับคะแนนค่อนข้างห่างโอกาสของสุพีมยังทองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนครับ ปัทธาทิพย์ยกไหลหลังครับโอ้ยเนี่ยครับ
อืม
หนักเน้นได้ตีเน้นๆก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับแก้วกัลยากมลธลา
ค่ะ นานๆได้มาทีค่ะแต่ว่าพอได้โอกาสแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะแก้วกัลยาจากไหลยาวลูกนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ตีทะลุบล็อกของกติกาไปเลยค่ะลงตำแหน่ง
แตกต่างกับคู่ก่อนหน้านี้นะครับโอ้เครียดกันมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เสิร์ฟมาสุพีมรับบอลแรกดีปื้มจิตครับโอ้ยจะหนักหรือเบาก็เป็นคะแนนครับปื้มจิตถิ่นขาว
อื ม ค่ะ ต้องยอมจริงๆค่ะวันนี้คือ เอาไม่อยู่จริงๆค่ะคือบอลตีเนี่ยไม่ว่าจะไหลสั้น
เปิดปื้มจิตครับยี่สิบสามต่อสิบสอง ช็อตเสิร์ฟอีกเหมือนเดิมครับอุ่นดันกัน บอลยังอยู่ฝั่งของขอนแก่นครับสุจินาภาสางเคาะไปก่อนปื้มจิตรับขึ้นมาได้บริสราเคาะเหมือนกันครับ โอกาสก็สุจินาภาสังโอ้ยมันตีไม่ข้ามตาข่ายแล้วครับจังหวะนี้
อืมบอล
คือพยายามแล้วครับสุจินาต้อง ชมหัวจิตหัวใจเหมือนกันครับ
ค่ะคือบอลมันย้อยกลับหลังด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
คือ
ต้องดูว่ามันโดนมือของทาง คุณละ championship point นะครับ
ค่ะ
ครับ ก็เรียกว่า โอ้โหสิบสอง match point championship point นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิบสองครับ ปลื้มจิตเสิร์ฟมาเปิดบอลแรกยังไม่ยอมครับ ได้โอกาสอีกทีครับ สุตินาภาสังครับนี่ครับ
อืม
ต้องแบบนี้ครับ ไม่มียอมครับ
ค่ะ
ห่างแค่ไหนก็ต้องสู้สักตั้งครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่า เมื่อไหร่ที่กรรมการยังไม่เป่าว่าจบเกมนะคะ เรายังมีโอกาสเสมอค่ะ
ครับใช่ครับ จะมาเสิร์ฟของแก้วกัลยาครับยังคงเป็น championship point อยู่นะครับ ไหลหลังครับโอ้ยังรับไม่ได้ครับ กุลภาไหลหลังอีกทีครับรับไม่ได้เหมือนเดิมครับขอนแก่นไอ้สามเมตรตรงกลาง กุลภาให้กับวลิศลานี่ครับ
ร้อยค่ะ
ปิดด้วยวลิศลาครับโอ้ก็จบเกมลงไปนะครับเป็น ชัยชนะของสุพรีมทิพยชลบุรีเทคครับเป็นฝ่ายเอาชนะมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์บีซีไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซตครับ เป็นแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาลนี้ครับ ก็ เดี๋ยว